รีวิว เจ็ดสิบ เอ็ม เอ ไอ TPMS หลังจากใช้ หนึ่ง เดือนมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมจ๊อบนะครับ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวหลังจากที่ใช้เจ้า เจ็ดสิบ เอ็ม เอ ไอ TPMS ที่ผมใช้มาแล้ว หนึ่ง เดือนนะครับ นี่นะครับ เจ้า เจ็ดสิบ เอ็ม เอ ไอ นะครับ TPMS ตอนนี้แบตเตอรี่ของผมอะถ้าตอนที่ไม่ได้ชาร์จเนี่ยหลังใช้มา หนึ่ง เดือนเนี่ย ตอนนี้มันจะเหลือประมาณ หนึ่ง ขีดนะครับ นี่ขนาดตรงนี้คือแสงแค่ลำไรลำไรเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องแดดเปรี้ยงๆเหมือนข้างนอกเนี้ย มันก็สามารถชาร์จได้นะเห็นไหมครับเนี่ยครับ เห็นไหมมันกำลังแบบ แบตมันมีทั้งหมดสามก้อนนะครับ น่าจะก้อนละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามก้อนก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี ลักษณะการใช้งานของผมเนี่ยคือผมจะใช้ช่วงเช้านะครับ ประมาณ สิบ นาที แล้วก็ช่วงเย็น สิบ นาทีเป็นเป็นหลัก ถ้าวันไหนไปห้างมืดๆกลับมืดๆเนี่ยกลางคืนเนี่ยก็คือจะไม่ได้ชาร์จและชาร์จได้แค่ตอนเช้าเวลา สิบ นาที ซึ่งผมได้ชาร์จครั้งแรกไว้เต็มเรียบร้อยหนึ่งครั้งตอนตอนที่ใช้ครั้งแรกนะครับ ก็แสดงว่าคนที่เขาเรียกว่า ใช้งานกลางคืนเป็นหลักจะต้องชาร์จ ยู เอส บี ประมาณเดือนละหนึ่งครั้งโดยคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้งานกลางวันตลอดนะ ผมว่าไม่จะไม่ต้องชาร์จเลยไม่แบบคือใช้ได้ยาวๆเลย นี่นะครับ ตอนนี้คืออยู่ในรถนะครับ นี่เป็นความสว่างแบบสูงสุดนะครับ มันจะมีแบบสว่างมากกับสว่างน้อย คือผมแนะนำให้ติดแบบสว่างมากไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะไม่ได้แยงตา แต่กลางวันเนี่ยถ้าปรับเป็นสว่างน้อยเนี่ยมันจะสู้แสง มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็เลยแนะนำว่าให้แบบ ปรับความสว่างแบบสว่างมากไปเลย
ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมง อันนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับ ตึ๊ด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 นะครับ อยู่ในลานจอดรถประมาณนี้ แสงแบบปรับไว้แบบสว่างมาก
อันนี้ผมลองเอามาตากแดดแบบ ผมตากแดดที่แบบเก้าอี้ไว้เนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยแบตเตอรี่มันยังแบบแค่หนึ่งก้อนนะ ผมไม่รู้ว่ามันเขาเรียกว่าพอมันร้อนมากๆอ่ะมันก็เลยแบบตัดไม่ยอมชาร์จหรือเปล่า คือผมสันนิษฐานว่าการที่เอาเนี้ยไปตากแดดนานๆน่ะมันน่าจะมีตัวป้องกัน overheat หมายความว่าตัวเนี้ยจะเหมาะกับวางในชาร์จในรถอย่างเดียวผ่านกระจกมีติดฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่า เพราะว่าครั้งแรกที่ผมวันที่ผมติดตั้งอ่ะผมวางไว้ตากแดดเหมือนกันเหมือนแบบมันเปิดไม่ติดอ่ะ เหมือนมันร้อนอ่ะแล้วมันตัดเลยอ่ะ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าจะต้องชาร์จจากในรถในรถเท่านั้นก็คือ แสงแดดในรถเท่านั้นแบบแดดอ่อนๆ แดดแรงๆเงี้ยมันจะร้อนเกินไป คือซึ่งเมื่อกี้ที่ผมหยิบมาดูอ่ะตอนที่อยู่เก้าอี้ร้อนๆนะแบตเตอรี่ตรงเนี้ย มันแบบมันไม่มันไม่กระพริบเลยนะมันแบบมันอยู่ค้าง ไม่ยอมชาร์จเลยแต่ตอนเนี้ยเมื่อกี้ผมลองเอาไปเสียบ สาย usb เสียบไปแล้วชาร์จแล้วก็ลองออกมาเนี่ย มันก็ชาร์จแล้วคือใครที่ใช้รถ ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอแดดอ่ะก็แนะนำชาร์จอย่างเดียวเลยดีที่สุดนะครับเจ้าตัวนี้ตอนนี้มันจะมีบอกอุณหภูมิด้วยมุมบนซ้ายแล้วก็มุมบนขวาเนี่ยมันจะมีบอกเป็นแยกเป็นล้อๆเลยนะครับการที่เครื่องจะเปิดเองเนี่ยก็คือสมมติว่าตอนเช้าเราออกรถใช่ไหมครับบางทีอะไรยังไม่ติดนะครับมันต้องอาศัยแรงกระแทกนิดนึงเหมือนว่าบางทีเราขับขับไปอยู่สัก สองสาม นาทีมันถึงจะติดนะครับแต่ว่าเราสามารถไปตั้งค่าแบบเซนซิทีฟของมันให้มันแบบเป็นแบบค่อนข้างสูงมันก็จะติดเร็วขึ้นก็อุณหภูมิปกติเนี่ยตอนแรกผมเติมไป สองจุดสอง บาร์ตอนนี้มันเหลือ สองจุดหนึ่ง แต่จริงๆมันตอนเช้ามันจะเหลือมา สองจุดศูนย์ แต่ตอนนี้คือยางวิ่งมาแล้วเพราะว่าของผมเนี่ยใช้เป็นลมธรรมดามันก็เลยเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มีเพื่อนๆสงสัยว่า จะเติมลมยางยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปเติมลมยางให้ดู อุปกรณ์เติมลมยางก็ของผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เจ็ดสิบ Air Pump นะครับพกพาแบบมีแบตเตอรี่ในตัว ก็พกไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นที่ สามสิบสองนะผมจะเติม สามสิบสอง สามสิบสาม ดีกว่าครับ แต่ว่าหน่วยของตัว ตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นบาร์นะ คือถ้า สามสิบสอง มันเท่ากับ สองจุดสอง บาร์ เริ่มเติมกันเลยนะครับ ก่อนจะเติมผมก็ต้องหมุนตัวนี้ออกมาก่อน หมุนเจ้าเซ็นเซอร์นะ ก็หมุนเหมือน หัวเติมลมยางธรรมดาอาจจะมีได้ยิน อันนี้นิดนึงเดี๋ยวผมจะลองหมุน แล้วก็จะต้องเอาตัวนี้ออกด้วยนะครับแหวนล็อกตัวนี้ถ้าไม่ถอดใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเติมตัวนี้ดู เห็นไหมแรงดันลมยางมันไม่ขึ้นเพราะว่ามันไม่สุดเกลียวคือ เขาเรียกว่าตัวหัวเติมลมมันไม่สามารถเติมได้เพราะมันยังไม่เข้าล็อกมันเพราะว่าตัวนี้มันไปขวางอยู่ใช่ไหมครับ ก็เลยต้องเอาอันนี้ออกด้วย นี่ เดี๋ยวดูนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าในปั๊มอ่ะจะต้องถอดหรือเปล่าแต่ผมมองว่ายังไงก็ต้องถอดนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ขึ้นแล้วสามสิบ แล้วก็หมุนเติมได้เลย อ่ะเห็นไหมครับตอนนี้ ผมเอาออกไปแล้ว เจ้า ตัวนี้ตัวเครื่องตัวนี้มันก็จะร้องว่าเฮ้ย ไม่มีลมยางเลยมันก็จะร้องปี๊บปี๊บปี๊บแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเติมลมยาง นะอันนี้สามสิบ ผมก็เติมสามสิบผมก็กดเลย ตอนนี้ก็ลมเต็มแล้วนะครับ ตามที่สามสิบสามตั้งไว้คือผมแนะนำเลยนะว่าให้ติดตัวประแจนี้ไว้ตลอดเลยนะครับ เนี่ยประแจตัวนี้ครับต้องติดไว้ตลอดเลยเพราะว่า เวลา เวลาเราที่เราจะเติมลมยางเนี้ย มันจะต้องใช้ตัวนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนตอนที่เราติดตั้งนะครับ อืมโอเค เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยอันนี้เรียบร้อยแล้วติดเข้าไป มาดูที่ที่หน้าจอเห็นไหมเมื่อกี้ตอนแรก สองจุดหนึ่ง มุมบนขวาสุดนะครับ ล้อหน้าฝั่งขวามันจะกลายเป็น สองจุดสอง แล้ว คือผมลืมบอกไปเจ้าตัวนี้มันจะมีค่า error การแสดงผลนะครับของแรงดันลมยางมันจะมี error ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง บาร์ในความคิดผม เพราะว่าบางทีตอนแรกเราเติมไป สองจุดสอง บาร์ใช่ไหมครับ ผมใช้ใช้เจ้าตัวนี้ของมี่เหมือนกัน อุปกรณ์มี่เหมือนกัน สามสิบสอง พี เอส ไอ เท่ากับ สองจุดสอง บาร์ บางทีตอนเช้านะครับ ถ้าเราเติม สองจุดสอง ไปแล้ว บางทีมันอาจจะเหลือ สองจุดหนึ่ง ก็ได้นะครับแบบช่วงที่เติมใหม่ๆ อาจจะมีค่า error จากไม่ตัวที่เติมลมก็เซ็นเซอร์วัดลมยางอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือยังไงก็ขอให้เชื่อ เซ็นเซอร์สักตัวหนึ่งเป็นหลัก ตัวที่เราเติมลมยางประจำใช้ตัวนั้นเป็นหลักเลยไม่ว่า เพราะว่าค่า error ของแต่ละที่ที่เติมลมมันจะมีไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่มันคงต่างแตกต่างกันไม่ได้มากเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรอกครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้สามารถลุยน้ำได้ เพราะว่า คือมันมีเขาเรียกว่ามันมันต้องกันน้ำอ่ะไม่กันน้ำนี่ เขาคงทำมาขายไม่ได้แล้วล้างรถได้ตามปกติเลยอัดชงอัดฉีดได้ ผมก็ล้างมา สองสาม รอบแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไร อันนี้เป็นข้อมูล เจ็ดสิบ เอ็ม เอ ไอ tpms ที่ผมใช้มาแล้ว หนึ่ง เดือนนะครับ ผมมองว่าประมาณพันกว่าบาทเนี่ยผมได้มา พันสี่ พันสี่ร้อย ประมาณนี้ใน Shopee ซึ่งราคาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยทำให้เรารู้รู้ได้ว่าเนี่ยลมยางของเราเนี่ยมันหายหรือเปล่า โดนตะปูตำล้อไหนรู้เลย รู้อุณหภูมิว่าแต่ละล้อเนี่ยมีอุณหภูมิเท่าไหร่ ซึ่งอย่างล้อหน้าล้อคู่หน้าเนี่ยอุณหภูมิมันจะสูงด้านหลัง เพราะผมคิดว่าอาจจะที่ว่าล้อหน้าเป็นล้อขับเคลื่อน แล้วก็ล้อที่เบรกรวมทั้งเครื่องยนต์เนี่ยสมมติว่าเราจอดติดรถติดอยู่ในเมืองเนี่ย เขาเรียกว่าความร้อนจากเครื่องยนต์มันก็คงแผ่แผ่ไปที่ตัวยางก็เป็นไปได้ทำให้อุณหภูมิของลมยางมันสูงกว่าด้านหลัง อันนี้อันนี้ผมคิดเองนะ ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดยังไง ผมมองว่าไอการที่เรารู้ลมยางตลอดเวลาเนี่ยทำให้เราสามารถมีความปลอดภัยได้มากขึ้น ไม่ต้องมาคอยเช็คลมยางตลอดเวลาทุกๆอาทิตย์อะไรอย่างนี้ ซึ่งมันจะเสียเวลามาก แล้วก็ถ้าเกิดโดนตะปูตำเราจะรู้เลยว่าว่ายางไหนอะล้อหน้าซ้ายล้อล้อหน้าขวาหรือล้อไหนก็ตามเนี่ยว่ามันจะต้องไปปะ อันนี้จะช่วยแบบได้มากเลยเป็นประโยชน์จริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ของผมอะผมโดนตะปูตำผมยังไม่รู้ตัวเลยอะผมมาเติมลมยางผมก็ยังยังหาไม่เจอเลย แต่ถ้ามีตัวเนี้ยมันก็จะรู้ว่าเฮ้ยเป็นคอยมอนิเตอร์ของเราตลอดเวลา แล้วก็มันจะมีเสียงร้องถ้าเกิดลมยางมันหายไปเกินกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันตั้งไว้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าหากข้อมูลของผมเป็นประโยชน์ยังไงฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์และและที่สำคัญกดติดตามช่องจ๊อบนะครับหรือใครมีคำถามก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิป ถ้าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์ เอฟ ซี จ๊อบนะครับ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ